ครับสำหรับแบบฝึกแรกนะครับ ก็ให้น้องๆนะครับ โยนบอลสลับมือควบคุมลูกบอลด้วยนิ้วมือทั้ง 5 นะครับ ในลักษณะสลับไปสลับมานะครับ ให้อยู่ในระดับสายตานะครับช้าๆนะครับ ทีนี้มาดูในลักษณะที่ไม่มีบอลกันก่อน เราต้อง ตวัดมือไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับหนึ่งมือส่งหนึ่งมือรับหนึ่งมือส่งและหนึ่งมือรับครับ โอเค ปึ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ มือจะไปในทิศทางเดียวกันครับ ให้อยู่ในระดับสายตาเพื่อที่เราจะได้เห็นลูกบอลและมือเรานะครับ